โอเคครับ ก็ยากหน่อยนะครับ สอบไม่เท่าไหร่เวลาใส่ต้องระวัง แกะออกมาแล้วต้องระวังปุ่มนะ เวลาใส่มันจะไม่ตรงนะครับ โอเค แกะให้ดูแล้วนะครับ ใครเจอจะได้ ระวัง แต่ยังไงก็ต้องระวังนะครับ ขาล็อกพลาสติกมันจะแตกหักได้ สำคัญตอนรื้อกับประกอบนี่แหละครับ ปัญหาอะไรมันไม่มีตัวแทน <laughs> เป็นของจริง แกะต้องระวัง ระวังของลูกค้าแตกนะครับ เสียหาย ตอนเอาออกง่ายครับ ตอนประกอบกลับนี่จะเป็นงานยาก แกะให้ดูนะครับใส่ง่ายๆนะครับ นี่ก็ย้ำอีกที ขาสเก็ตต่างๆนะครับ เข้าให้ดีนะครับ เพราะเครื่องซักผ้ามันจะสั่นสะเทือนอยู่ตลอด เกิดหลุดมาต้องวิ่งมาสวิตอีก โอเค เผื่อใครไหม ตรงนี้ต้องเอาเข้าด้านล่างก่อนนะครับ มีขาล็อก ตรงนี้ต้องยกสวมนะครับ โอเค แต่ว่ามอมแมมหมดเลย โอเค ตัวปล่อยตรงนี้เป็นน็อตสแตนเลสนะตรงนี้ ตัวปล่อยสแตนเลส กันน้ำเข้านะครับ ลองหมุนนี่ก่อน หมุนได้ไหมเนี่ย ลองใส่นี่ลองบิดดูก่อนนะครับ ลองบิดรอบได้นะครับ โอเคนี่โอเคนะครับ ที่บิดรอบไม่ได้ฮะ มีปัญหาแน่ ผ้านี้เช็ดได้ไหม
ได้ครับได้ได้เลยครับ
เดี๋ยวให้เช็ดเอานะ
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยว
มือเช็ดไม่หมดอ่ะ
เดี๋ยวทำความสะอาดเองไม่เป็นไร
จับคราบเทียนอย่างนี้ด้วยลื่น
ระบบ ถ้าระบบมันรันแล้ว
อืม
ไม่มีปัญหา
โอเค ฝา โอเคนี้ น้ำเข้านะครับ เสียงเข้าร่องนะครับตอนนี้ จะมีร่องอยู่ ดันเข้าไปเลย โอเค บางสิ่งบางอย่างนี่เดี๋ยวให้คันยึดนะครับ ใช้เวลานะครับ โอเค จะมาต้องปิดนะครับโอเค ถูกต้องแล้ว ลองปั่นมาดูครับ โอเค สั่งประตูล็อกนะครับโอเค เสียงมอเตอร์ น้ำออก
สายน้ำไม่ได้ต่อ
ต่อเป่าน้ำเข้ายังไม่ยังไม่ได้ลองครับ
ถ้าปั่นไม่ต้อง
อืม โอเคตอนนี้ปั่นมาครับ สั่งปั่นมาอยู่นะครับ เสียงมอเตอร์โอเคมอเตอร์เริ่มหมุนนะครับ อืมโอเค สรุปโปรแกรมเราน่าจะใช้ได้นะครับที่ซ่อมไปแล้วพอดีน้ำเข้ายังไม่ได้ต่อสายนะครับ อ๋อพี่ถอดต่อก๊อกอยู่ ซักมือว่างั้นเถอะ <laughs> ซักมือรออยู่นะ
ซักมือรอ
โอเค มา มาลองปั่นหมากกันนะครับเดี๋ยวให้ลองน้ำเข้าอีกทีนะครับ โอเค รอรอบนะครับเวลา ต้องถ่ายไว้เวลาเผื่อเช็คซ่อมอาการอื่นจะได้เทสได้นะครับ โอเคมอเตอร์ก็เริ่มหมุนเรื่อยๆนะครับ บาง บางที คนอื่นมองเวลาใส่อาจจะง่ายๆนะครับเวลา <laughs> เจอของจริงนี่บางรุ่นนะครับประกอบยากนะครับ โอเคปั่นหมาดได้นะครับ โอเคสิบสิบสอง ปั่นหมาดได้ตอนนี้ก็เหลือเช็คระบบ น้ำนะครับ โอเคอันนี้ก็มองว่าปรับได้ปรับไปศูนย์ โอเค ต้องต่อวาล์วน้ำพี่
เรียนเรียนถามนิดนึงครับอาจารย์แต่แบบว่าอะไรนะอย่างระบบแต่ อันนี้ protect พอแล้วเหรอแบบพอแล้วใช่ไหมแต่ว่าใส่เบรกเกอร์ใส่อะไรแค่นี้หมายถึง
ครับพอแล้วพี่
อืม
เวลาไม่ใช้ก็ปิดเบรกเกอร์อย่างเดียว ก็โอเคแล้ว
อ๋อก็คือต้อง off เบรกเกอร์ทุกครั้งใช่ไหมถ้าถ้าถ้าไม่ใช้ครับผม
ใช่ครับหลังเลิกใช้กันไฟตกไฟเกินครับ
อ๋อ
มีไฟเกินมา เอาเป็น electronic พี่
ครับผม ที่ผ่านมาไม่เคยได้ off เลย
อ๋อไม่ off ก็ไฟทำงานตลอดพี่
อ๋อครับผม
ตัว ไอ ซี จะพัง
ครับ
มัน standby รอตลอดอะ
อืม
มันร้อนไง
อันนี้ ครับ
ส่วนมากก็ จะเสียนี่แหละเพราะไม่ถอดไม่ไม่ติดเบรกเกอร์
อืมเดี๋ยวต่อไป
หรือบางบ้านซักไว้แล้ว หน้าฝนอะ ไฟเกินมาก็
ครับผม
ช็อต โอเคเดี๋ยวประกอบก่อนนะครับ ต่อน้ำ test อีกทีนะครับ
อันนี้ถ้าช่างไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ่า
เปิดไว้ตลอดมีแต่คิดว่าเออถ้ามีปัญหาเบรกเกอร์มันจะทริปอะไร
ครับไม่ไม่ไม่ ไฟฟ้าเข้าตลอดครับ
คิดแค่นั้น
มันเข้ามาจ่าย
ครับผม
ไอ ซี เมื่อกี้ที่มันเสียนั่นแหละ
ครับผม
มันร้อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะพี่
อืมก็คือมันรับมันรับไฟตลอด
รับไฟตลอดนะครับ
ใช่ไหม
ต้องติดเบรกเกอร์นะครับ
ครับผม
ถ้าอยากใช้นานๆ ถ้าถ้าอยากใช้ไม่นานก็เปิดไว้ตลอด <laughs> ช่างชอบครับ ทุกยี่ห้อพี่
ครับผม
electronic รุ่นใหม่ทุกหมดอะไม่ว่าจะเป็นทีวีเป็นเครื่องซักผ้า
อืม
มัน standby ไงก็ต้องทำงานอยู่ โอเคปิดฝานะครับ ปิดเบรกเกอร์ก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวต่อ test ก่อนนะพี่
ครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตอน
อย่างอื่นพี่จัดการเองนะ
ครับผมหลังจากนั้นเดี๋ยวจัดการเอง
อืม ไม่น่ายากเดี๋ยวผมต่อพอ
<laughs> เทสระบบอะไรเรียบร้อยแล้ว
test ก่อนเพราะต้องคุม
เนี่ย พวกประกอบอะไรไม่ไม่เป็นไร
ต้องคุมผ้าอีกพี่
ครับผมเดี๋ยวผมคุมเอง
เดี๋ยวตรงนี้ต้องเอาไว้ใส่สาย อันนี้เป็นก๊อกสนามอยู่นะครับหมุนอาจจะไม่เห็น เอาเท่าที่เห็นแล้วกัน
ปกติผมต่อกับตัวนี้
อ๋อตัวนู้นเหรอพี่อ๋อ นึกว่าฝั่งนี้เอาเทส
ตัวโน้นเอาไว้สำหรับ
อ๋อซักผ้าซักผ้า
ล้างอะไร ไฟตัวนี้
อ่าฝั่งนี้นะโอเค
แต่ว่า
สักหน่อยครับได้ได้พี่เป็นก๊อกสนามนะครับ ก๊อกสนามจะเกลียวพอดีนะครับ เครื่องฝา อ่า นั่นเตรียมก๊อกสนามไว้ก็ใช้ได้แล้วนะ ต่อสายน้ำเข้าเครื่อง เปิดน้ำรั่วไหม โอเค ประมาณนี้นะเดี๋ยว เปิดกัน ปกติซักพี่ตั้งประมาณไหน
ปกติเอ่อแฟนผมเขาจะซักแม่บ้านผมซักจะ มาที่ ฟูเนี่ยครับ
บอกสิบอ่าบอกสิบหรือฟูโอเค
แล้วก็อันนี้มันพันนี่มันจะสั่นแรงไปสักนี้
อ๋อ
แล้วก็จะกดคลิก
ปั่นมาอ่ะโอเค คือซักแบบเร็ว
ครับแล้วก็ประมาณ ห้าสิบนาที ครับผมก็จะกดครับผมเนี่ยก็จะมาแล้วนะ
คลิกนะครับโอเค ก็สตาร์ทนะครับโอเค บางทีใช้เครื่องช่างแมวก็ไม่ได้เก่งนะครับ บางทีก็ต้องถามเจ้าของบ้าน
น้ำมันเข้ามัน
โอเคครับ
ธรรมดามันจะ
ตอนนี้ก็รอ
มันจะมันจะมันจะอะไรนะมันจะ เช็คผ้าก่อนมันจะ
น้ำน้ำเข้านะครับ
น้ำเข้าแล้วมันก็จะเช็คมันก็จะเช็คผ้าครับแล้วก็จะ
อืม ครับน้ำเข้าได้ปกตินะครับ
หมุน ครับผมหมุนดูเสร็จปุ๊บมันก็จะเริ่มของมัน
แมวคงจะถ่ายยาวนิดนึงแล้วครับ
เดี๋ยวอันนี้รอแป๊บนึง
โอ้ยโทรศัพท์เข้านะครับปฏิเสธกันนะครับ ปฏิเสธก่อนปฏิเสธก่อนนะโทรกลับ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ บางทีโทรเข้าใช่ไหมอาจจะ ไม่รับสายนะครับ เพราะว่าเวลาโทรเข้าเสียงมันจะหะมันจะไม่ได้ยิน นะครับโอเค ประมาณนี้นะครับเรียนรู้การใช้เครื่องไปด้วยนะครับ อืม อืม โอเคน้ำอยู่นะ โอเคเข้าช่องหนึ่งแล้วเข้า ช่องสอง โอเค ทำงาน เดี๋ยวยกท่อน้ำทิ้งไว้ตรงสูงนะครับเครื่องฝาหน้า จะเหมือนฝาบนนะครับ ฝาบนท่อน้ำทิ้งต้อง ต่ำๆฝาหน้าต้องท่อน้ำทิ้งสูงๆนะครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดกัน ดูกันซักได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยไม่น่ามีปัญหานะ แต่ก็ต้องเทสนะครับ งั้นเดี๋ยวต้องวิ่งกับมันมาอีก เผื่อสายหลุดหลวมต่างๆแต่ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า ถ้าปั่นหมาดได้ก็น่าจะซักได้ครับส่วนมาก ดูกัน ซักหรือเปล่า มีแช่ผ้าไหมเนี่ยรุ่นนี้
ไม่มันจะมี
โอเคครับเริ่มซักแล้วครับ
เราสักครับ
โอเค
ถ้าอย่างนี้ก็น่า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 จะได้แล้วล่ะ
โอเคครับ ก็น่าจะใช้งานได้ปกติแล้วครับ โอเคตอนนี้ก็ปล่อยซักน้ำเปล่าทิ้งไปนะพี่ไม่ใช่นาน มันจะมีกลิ่นให้ซักน้ำเปล่าไปเลย ประมาณนี้นะครับซักน้ำเปล่าทิ้งไปเลยนะครับ โอเคครับ โอเคช่างแมวก็ขอจบแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้าของ Electrolux นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับประชาชนทั่วไปและช่างเก่าใหม่ในการตรวจเช็คซ่อมให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ โอเค บางอาการก็ต้องลองรื้อดูนะครับ อาการต่างๆบางทีต้องยอมเสียเวลานิดนึงนะครับ โอเคอย่างช่างแมวเสียเวลารื้อให้แล้วท่านไปทำต่อก็ จะได้ง่ายขึ้นนะครับ บางเครื่องก็ไม่เคย แกะรื้อเหมือนกันนะครับบางอาการ